สวัสดีครับจาก King goods shop มาแล้วครับลำโพงใหม่ล่าสุดจาก JBL Party Box on Stage 320 วันนี้เราก็มารีวิวตัวลำโพงใหม่ล่าสุดจาก JBL อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มันคือรุ่นอะไร มันคือ Party Box on Stage 320 นะครับ เรามีก่อนหน้านี้คือรุ่น 310 ใช่ไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้รุ่นใหม่ประจำการเรียบร้อยแล้วคือ 320 นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดของ JBL ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน เจาะลึกกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ในทุกฟังก์ชันเลย เราแกะกล่องออกมา อันดับแรกเราคืออุปกรณ์สำหรับ ชาร์จไฟนะครับ มีสายไฟทั้งหมด 4 เส้นนะครับ อยู่ในมือผมตรงนี้ แล้วในกล่องนี้ก็ยังมีคู่มือของ Party Box on Stage 320 ด้วยจ้ะ ได้ทั้งหมด 4 เส้นนะจ๊ะ เรามาดูกำลังวัตต์กันนะครับสำหรับตัว 320 มันคือมีตัวซับวูเฟอร์ทั้งหมด 2 ดอกนะครับ 6.5 นิ้ว แล้วก็มีตัว tweeter อยู่ตรงนี้นะครับ 2 ดอก 25 มิล เป็นรูปโดมนะครับกำลังวัตต์ทั้งหมด 240 วัตต์ ถามว่าเท่ากับ 310 ไหม กำลังวัตต์เท่ากันนะครับ ระบบไฟตอนนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ล่าสุดนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ที่หน้าปุ่มด้านลำโพงได้เลยนะครับ ตรงนี้ปิดเปิดได้แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ นี่มีลูกเล่นให้เล่นเยอะเลย สวยกว่าตัว 310 เยอะเลยนะครับ แบบนี้ เรามาดูฟังก์ชันด้านหน้ากันตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดไฟ ปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชแล้วก็ปรับลูกเล่นนะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้บลูทูธนะครับ ตัวบลูทูธเราต้อง เชื่อมต่อแล้วกดค้างไว้นะครับ ประมาณ 3 วินาทีนะครับ ตัวนี้คือปุ่มปิดเปิดนะครับ ตัวนี้คือ status ของแบตเตอรี่นะครับ ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าจำนวน มันเหลือน้อยเหมือนกันนะครับ แท่งตรงนี้มันก็จะลดลงนะครับ ตรงนี้คือปุ่มเขาเรียก boost bass นะครับ ลองกดดูนะครับ เบสก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ ตัวนี้คือปุ่มเร่งเสียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือปุ่ม Play Pause นั่นเองนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเอฟเฟกนะครับลองกดดูนะครับมันก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับนี่ลองกด ดู
Who is ready to jump?
ตอนนี้เราสามารถ custom ได้ด้วยนะครับเอฟเฟกตรงนี้นะครับเป็นเสียงนะครับเป็นเสียง ride หรือว่าเป็น scratch แผ่น แล้วเราไป custom ในแอปพลิเคชันของ JBL Party Box ได้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับมันคือปุ่ม control ของไมโครโฟนนะครับอันนี้คือ volume อันนี้คือเสียงทุ้มนะครับเสียงเบสอันนี้คือเสียงแหลมนั่นเองอันนี้คือ Echo นะครับสำหรับปรับไมโครโฟนเท่านั้นนะครับไม่ได้สามารถปรับเสียงเพลงได้ปรับเสียงเพลงต้องไปปรับในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ตัวล้อลากตรงนี้นะครับเขาดีไซน์ใหม่ได้ดีมากเลยนะครับดูแน่นหนาและก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับ เรามาดูด้านหลังต่อ พอมาดูด้านหลังเปิดยางออกมาตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อด้านหลังนะครับจะมีอะไรบ้างอันนี้คือช่องเสียบไมโครโฟนนะครับ ได้2ตัวนะครับตัวนี้ก็เสียบได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือช่องชาร์จ USB นะครับ5โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับ มีช่อง 3.5 AUX in นะครับตัวนี้เสียบไมค์ก็ได้ถ้าเสียบกีตาร์เราก็มาปรับนะครับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยตรงนี้เป็น volume ของกีตาร์หรือว่าไมโครโฟนนั่นเองนะครับการปรับ gain สัญญาณเราก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ gain สัญญาณนะครับ ตรงนี้มีคนถามเยอะเลยนะครับก็คือตัว chain นะครับ chain เนี่ยก็คือสามารถเอาเสียงออกไปลำโพงอีกหนึ่งตัวได้นะครับหรือไม่ก็คือ line in เข้ามาตัวนี้ได้นะครับเชื่อมต่อได้หลายตัวนะครับหรือว่าเราจะเอาสัญญาณเสียงออกได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว gain ไมค์ของตัวแรกนะครับ gain ไมค์ตัวที่2ตัวนี้นะครับมันคือที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดนะครับ310ไม่มีมันคือช่องแบตเตอรี่นะครับที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลย มันแบตเตอรี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่มันเป็นลิเธียมไอออนนะครับตรงนี้มันก็จะมีขั้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ ในอนาคตเราสามารถซื้อเปลี่ยนได้โดยที่เราไม่ต้องรื้อตัวลำโพงเลยนะครับซึ่งแตกต่างจาก310มากๆเลยตรงนี้นะครับจุดเด่น สำหรับคำถามนะครับผมทดสอบแล้วนะครับก็คือว่าถ้าเราถอดแบตออกมาเราไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับแบตจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดมี1ก้อนนะครับแต่ถ้าเราใช้ไฟบ้านนะครับเป็นสายแบบนี้เนาะเราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเราสามารถใช้โดยที่เราไม่ต้องเสียบแบตเตอรี่ได้นะครับอันนี้ก็คือจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่เอง เดี๋ยวเรา นี่ครับ ตอนนี้ผมทำให้ดูนะครับว่าผมถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วเดี๋ยวลองเสียบสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับลองมาเปิดเครื่องดูนะครับนี่กดตึ้ง เครื่องติดนะครับแบตอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้ อยู่กับบ้านเราไม่จำเป็นจะต้องเสียบแบตก็ได้นะครับถอดแบตมาแบตก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นอายุนานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วกำลังไฟ กำลังวัตต์มันก็จะมาเต็มนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเสียบแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับพอเสียบแบตปุ๊บ นะครับมันก็จะมีการ status การชาร์จไฟขึ้นลงตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือแบตเกือบเต็มแต่ถ้าว่าเราอยากจะดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์เราไปดูในแอปพลิเคชันนะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ขั้นแรกเรากดบลูทูธค้างไว้นะครับให้ดังตึ้งตึ้ง เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับสัญญาณไฟตรงนี้มันก็จะค้างแล้วก็มันจะขึ้นในมือถือว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ Party Box Stage 320 หลังจากนั้นเราก็เปิดเพลง test ได้เลย
Push me, and then just touch me, till I can get my
นี่ครับ
satisfaction.
Get my satisfaction. Satisfaction.
เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับเราโหลดแอปชื่อ Party Box ออกมานะครับนี่เข้ามามันก็จะเจอเลยนะครับรูป Party Box 320เรากดเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับ กดแท็บเพื่อเชื่อมต่อเข้าไป นี่เราจะเห็นแล้วไหมครับนี่ ในแอปมันก็จะมี status บอกนะครับเยอะเลยมีแบต 88% เปิดปิดได้ตรงนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเลย control เรื่องของไฟได้ด้วยนะครับของไฟก็จะมีโหมด loop โหมดล็อกโหมด trim โหมด random อะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็เห็นไหมครับไฟมันก็จะเปลี่ยนตามรูปตรงนี้เลยนะครับทันทีเลย เรากดตรงไหนมันก็จะเปลี่ยนตรงนั้นเลย เห็นไหมครับ เราจะเลือกสีแดงสีเขียวมันก็จะขึ้นตามเอฟเฟกต์ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูในแอปนะครับมันคือตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเราหมุนตรงนี้มาเราก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เสียงร้องต่างๆนะครับผมไม่ได้เปิดตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ นี่นี่คือเอฟเฟกต์นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับไม่ยาก ตัวฟังก์ชันต่อไปนะครับมันคือ Top Panel Setting นะครับมันก็คือสามารถไปเซตค่าด้านบนได้นะครับ นี่ Party Button ก็คือปุ่ม 3 ปุ่มด้านบนจำได้ไหมครับด้านบนตรงนั้นมันจะมี 3 ปุ่มนะครับเราสามารถ custom มันได้นะครับถ้ารุ่นเก่าไม่สามารถทำได้นะครับรุ่นใหม่สามารถ custom ได้เห็นไหม ปุ่มที่ 2 จะเป็นอะไรดีอะไรเงี้ยแล้ว custom ไปปุ่มที่ 3 จะเป็นเกมเป็น scratch อะไรก็สามารถเลือกเสียงเข้าไปเป็น custom ปุ่มได้ทั้ง 3 ปุ่มเลยนะครับ โอเค Light Show นะครับคุณสามารถเปิดปิดนีออนนะครับนี่เปิดปิด loop ที่มันหมุนเล่นอยู่เบ้าแสงตรงนี้นะครับสวิตช์นะครับเปิดปิด นะครับหรือเป็น feed หยุดค้างอะไรเงี้ยสามารถเปิดปิดตรงไฟตรงที่เล่นตรงนี้ได้นะครับจากโหมดนี้ครับ โอเค เรามีไมโครโฟนตัวใหม่ล่าสุด ก็คือ JBL Party Box Wireless Microphone คู่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ครับดีไซน์เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองมา test ให้ดูกันในคลิปนี้นะครับเสียงดีมากบอกเลยตัวนี้นะครับ เรามาดูตัวไมโครโฟนก่อนนะครับดีไซน์นี่จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับนี่แตกต่างจากเดิมนะครับแล้วก็ จุดเด่นของมันนะครับก็คือเราไม่ต้อง ใช้ ถ่านแล้วเราสามารถชาร์จได้เลยนะครับตรงนี้เลยนี่มีรูชาร์จ Type C นะครับสามารถชาร์จได้เลยตัวรับสัญญาณมาดูตัวรับสัญญาณตรงนี้นะครับเป็นตัวรับสัญญาณใหม่ แล้วก็ดีไซน์เล็กลงนะครับ ผมเข้าใจว่าตัวเก่าเนี่ยเวลาเราเสียบเนี่ยมันใหญ่แล้วมันก็จะเกะกะนะครับเป็นที่ชาร์จ Type C เหมือนกันนะครับเปิดปิดตรงนี้นะครับเนี่ยกดค้างไว้ตรงนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับนี่คือตัวรับสัญญาณกับตัวไมค์นะครับเล่นได้2ตัวพร้อมกันเลย อันนี้เราเสียบไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับได้ยินไหมเสียงไมค์เรียบร้อยนะครับ volume เราเร่งจากด้านบนได้เลยเนี่ยคุณจะเบาคุณจะเร่งตรงนี้ได้ Echo คุณก็เร่งได้นะครับเสียงทุ้มเสียงแหลมเล่นได้จากตัวลำโพง Party Box 320 ได้เลยด้านบนนะครับอันนี้คือไมค์เสียบเรียบร้อยนะครับโอ้โหเสียงดีมากเลยครับ dynamic ดีมากเดี๋ยวเราให้นักร้องมาร้องเพลงให้ฟัง
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ
ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจาก320กันว่าเสียงมันเป็นยังไงเพราะแค่ไหนผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวมาฟังกันเอาละครับนี่คือเสียง320ครับ ที่ 50% โอเคนี่คือเพลงลูกทุ่งครับ
ก็แค่บ่ใจที่ไล่ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลให้เฮาทนต่อไป ขนาดห่างกันพอผู้ว่ายังแอบส่งตาไปให้ใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลย
ได้เห็นเธอเป็นประจำ มองเธอซ้ำๆเพราะไม่สามารถขึ้นไปหา เหมือนต้องอยู่ในภวังค์เพราะหวังจะได้มีเธอ ได้เพียงเฝ้าเจอหน้าเธอประจำที่ตรงพื้นดิน
โอเคนะครับสำหรับสรุปเลยสุดท้ายนะครับสำหรับลำโพง JBL Party Box Stage 320 นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ JBL นะครับเป็นลำโพงที่ผมคิดว่าโดยส่วนตัวเป็นลำโพงที่พกพาได้ง่ายมีแบตด้วยในตัวนะครับคุณสามารถร้องรำทำเพลงปาร์ตี้ได้นะครับไปออกงานได้นะครับไปโฟนขายของได้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับระบบไฟระบบแบตเตอรี่นะครับที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็ทำให้แก้โจทย์ของตัวเก่าได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณยังสามารถ ลุยเขาเรียกอะไรนะกันน้ำด้วย IPX4 นะครับก็สามารถโดนน้ำโดนฝนได้นะครับเล็กน้อยจากเรื่องของเสียงนะครับที่ผมฟังนะครับ เราอาจจะได้อัดตรงนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่า JBL เรื่องของเบสกำลังขับของเขาได้ลึกนะครับแล้วก็นุ่มรุนแรงนะครับแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างคมชัดเจนได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเสียงถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ JBL ก็สุดท้ายนะครับขอขอบคุณนะครับลูกค้าและก็แฟนเพจและก็เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ที่ติดตาม King Good Shop มานะครับรีวิวแล้วก็ อยากคอมเมนต์อะไรนะครับอยากให้ทำคลิปวิดีโอไหนนะครับสามารถแจ้งมาหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับก็เราเป็นมือใหม่นะครับแล้วก็ อยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้ลองทดสอบตัว JBL 320 ใหม่ล่าสุดหรือมาที่ร้าน King Good Shop ก็ได้นะครับก็สามารถมาลองเทสฟังเสียงได้ตอนนี้สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้ว สุดท้ายนะครับก็ขอฝากตัวลำโพง JBL Party Box 320 จากร้าน King Good Shop ไปด้วยนะครับของแท้และมีจำหน่ายรับประกัน 1 ปีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ YouTube Lazada Shopee ต่างๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรอยากให้รีวิวตรงไหนก็สามารถมา แนะนำกันได้นะครับเรายินดี ให้ลูกค้าคอมเมนต์และก็ติชมเราได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปก่อน JBL 320 ไปเลย